วัยรุ่นปวดหลังต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ หมอนนวดหลังระบบไฟฟ้า ใช้นวดได้หลายบริเวณทั่วร่างกาย น้ำหนักเบา พกพาสะดวก มาพร้อมกับระบบประคบอุ่น ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สวัสดีค่ะ ออม Always AOM นะคะ คลิปนี้นะคะ ออมจะมาบอก item เด็ดสำหรับมนุษย์ออฟฟิศนะคะ หรือว่าชาวฟรีแลนซ์แบบออม ที่จะต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมตลอดเวลานะคะ ห่อตัวห่อไหล่ นั่งท่าเดิมอยู่เป็นเวลานานๆ จนทำให้มีปัญหาปวดเอว ปวดหลัง ปวดคอ ปวดนั่นปวดนี่นะคะ ซึ่ง item เด็ดที่ออมบอกวันนี้ก็คือ Breo รุ่น Back to หมอนนวดหลังอันนี้เลยนะคะ แบรนด์ Breo เนี่ยนะคะเขาเป็น global brand ค่ะ มีจำหน่ายทั่วโลกเลย พัฒนาจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการดูแลสุขภาพและการผ่อนคลาย ซึ่งตัว New Back to หมอนนวดหลังอันนี้นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ในกลุ่มเครื่องนวดหลังของแบรนด์ Breo เขาค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ เรียบหรู วัสดุภายนอกเนี่ยใช้เป็นผ้าเกรดพรีเมียม ผิวสัมผัสนุ่มสบาย เวลาเอามาใช้โดนร่างกายแล้วไม่รู้สึกระคายเคืองค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับเทคนิคการนวดแบบ traditional Chinese medicine คือการดันและรีดถูกออกแบบให้รองรับตามหลักสรีรศาสตร์ทั้ง หก จุดรอบเอวนะคะ เข้าถึงกล้ามเนื้ออย่างล้ำลึกเสมือนการนวดด้วยมือเลยค่ะ หัวนวดเขาจะเป็นแบบใหม่นะคะ ที่ดีไซน์ใหญ่ขึ้นขนาด สามร้อยคูณสามร้อยมิลลิเมตรรองรับกล้ามเนื้อบริเวณแผ่นหลังแล้วก็เอวตามหลักสรีรศาสตร์ โดยที่การทำงานของเครื่องเขาจะวนสลับไปมาด้วยค่ะ วนเข้าและอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะวนออก สามารถปรับใช้ได้กับหลายส่วนของร่างกายเลยนะคะ เช่น ต้นคอ ขาและน่อง หน้าท้อง แต่ที่ออมใช้บ่อยที่สุดเนี่ยจะใช้กับบริเวณหลังและก็เอวค่ะ เพราะว่าเวลานั่งทำงานเนี่ยจะช่วยผ่อนคลายได้ดีมากๆเลย โดยที่หมอนนวดหลังรุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นแบบไร้สายค่ะ ช่องชาร์จไฟให้ตรงนี้นะคะ ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถใช้งานนานได้ สอง ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ และขณะที่เราใช้งานนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเสียงดังรบกวนคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้เสียงมอเตอร์เบามากๆ สามสิบถึงห้าสิบห้า เดซิเบลเท่านั้น ไม่รบกวนคนอื่น แล้วก็ไม่รบกวนการพักผ่อนของเราแน่นอนค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้ เพื่อสำหรับเปิดเครื่องและปิดเครื่อง กดค้าง อันนี้เครื่องทำงานแล้วนะคะ กดค้างอีกหนึ่งครั้งก็คือหยุดทำงานนะคะ แต่ว่าปุ่มตรงนี้ค่ะ มันจะสามารถเอาไว้ปรับระดับความเร็วได้ด้วย หนึ่งครั้งแบบสั้นๆนะคะ เป็นหมุนช้า ค่อยๆนวด กดอีกหนึ่งครั้งปรับเป็นเร็ว อ่ะ ความเร็วมันก็จะต่างกันนะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่เป็นรูปแสงไฟตรงนี้เอาไว้ปรับระดับความอุ่นค่ะทุกคน ชอบมากนะคะ อันนี้ อันนี้คือปิดระดับความอุ่นนะ อันนี้คืออุ่นมาก สีแดงจะแรงหน่อย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุ่นน้อยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันระบบประคบอุ่นออมชอบมากๆ เพราะว่าส่วนตัวออมนะ เป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนรุนแรงมากๆค่ะ เราก็จะเปิดน้องเขาให้อยู่ในระดับที่แบบอุ่นมาก พอเปิดอุ่นมากปุ๊บออมก็จะเอามาประคบที่ท้องแบบเนี้ยช่วยนวดด้วยให้เราผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ความอุ่นของเขามันจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นมากเวลาปวดท้องนะคะ พอเรานวดครบ สิบห้า นาทีปุ๊บเขาก็จะเครื่องตัดอัตโนมัตินะคะสำหรับคนที่นวดครบ สิบห้า นาทีแล้วรู้สึกว่ายังไม่จุใจนะคะ ก็สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็นวดใหม่อีกรอบได้เลยค่ะ อีกอย่างนะคะ คือเครื่องนี้เขา functional มากๆ นอกจากโปรแกรมการนวดของเขาด้านหน้านี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเรายังเอาไว้แทนหมอนอิงได้ด้วยค่ะ ระหว่างวันเนาะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท breothailand ดอท คอม หรือว่าใน Facebook นะคะ breothailand Official ได้เลยค่ะ และเรายังสามารถไปทดลองสินค้าได้ที่ช็อปในห้างชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปนวดหลังต่อแล้ว อุ้ยทุกคนออมลืมบอกไปว่าออมอะใช้เครื่องนี้นวดคอตอนดูซีรีส์ด้วยนะคะ เพลินๆ สบายใจมาก ไปแล้ว สวัสดีค่ะ